สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเพชรจากช่องผมนอนลงทุนนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์ บิตคอยน์ กันต่อมา เรามาว่ากันเลย ก็ตอนนี้ บิตคอยน์ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ จะเห็นได้ว่าจากที่ผมอัปเดตไปเมื่อเมื่อวานว่า บิตคอยน์ เนี่ยเขา sideway อยู่ในกรอบ เก้าหมื่นเก้าพัน จนถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเขาเขาก็ไซ sideway อยู่ ผมมาเปิด short ไปช่วงประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เนี่ยห้าร้อย แล้วก็เปิด short ไล่เก็บลงมานิดนึง แต่มา take profit ไปแล้วล่ะ ตอนนี้เขามาแตะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ช่วง สองสามร้อย เนี่ย แล้วนี่เขาเด้งกลับ เหตุเหตุผลที่ว่าเป็นมันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ liquidation heat map อ่ะ liquidation heat map คืออันนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือ Bitcoin เนี่ยเขาลงมาล้างคนที่เปิด long ไว้ นี่ ตรงนี้ พอลงมาล้างปุ๊บ เขาก็เด้งกลับ ผมเลยมองว่าตอนนี้เขาก็เราจะเด้งกลับไปล้างคนที่เปิด short ไว้ด้านด้านบนเนี่ย ช่วงประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็คือเนี่ยมันเป็นกรอบที่เขา sideway อยู่ คือโดยปกติเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยถ้าเขา sideway อะครับ มันจะชอบวิ่งไปล้างสภาพคล่อง คนที่เปิด short กับเปิด long ตอนนี้ล้างคนเปิด long แล้ว ผมเลยมีมุมมองว่าน่าจะวิ่งกลับไปล้างคนที่เปิด short ด้านบน มันก็จะประจวบเหมาะกับการที่เขาวิ่ง sideway อยู่ในกรอบที่ผมได้อัปเดตไปล่าสุด โอเค เรามาดู เอ็ม เอ ซี ดี กัน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเราจะเห็นว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอเค มีแรงมีแรงซื้อน้อยแหละ ตลาดหุ้นสหรัฐปิด มีแรงขายเยอะกว่าแรงซื้อแน่ๆ แต่ Bitcoin ก็ยังสามารถวิ่ง sideway อยู่ในกรอบด้านด้านด้านบนได้ ผมเลยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บสะสมพลังเพื่อที่จะไปต่อ โดยที่ผมก็มาโฟกัสในมุมที่ว่าอ่ะนี่ผมจะอัปเดตสำหรับมุมมองผมนะ ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะ เพื่อนๆ เป็นเฉพาะมุมมองของผม ผมอ่ะจะมาเปิด position ผมเปิด short ไปเมื่อวานใช่ไหมผมปิดแล้ว ตอนนี้ผมจะมาโฟกัสการเปิด long ในแถวนี้ โดยจุด ที พี ของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วง เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย โดยที่ผมวาง stop loss ไว้ที่ถ้าผมวางผมจะวาง stop loss ด้วยนะ คือปกติเวลาผมเปิด position short กับ long เนี่ยผมจะวาง stop loss ผมมองว่าผมจะวาง stop loss ไว้ประมาณช่วง เก้าหมื่นหกพัน นี่แถวๆนี้ เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย แถวนี้ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยอาจมีโอกาสนะ อาจจะแหย่ลงมาลงมา test ใน demand zone channel ตรงนี้นี้ได้ แต่ถ้าเขาหลุดช่วง เก้าหมื่นหกพัน ไปเนี่ย ภาพเขาจะเปลี่ยน เพราะถ้าหลุด เก้าหมื่นหกพัน ไปได้เนี่ย เขาอาจจะลงวิ่งลึกได้ถึง เก้าหมื่นสองพัน แล้วก็ เก้าหมื่น เลย แต่ผมมองว่าถ้าสมมติว่าหลุด เก้าหมื่นหกพัน เนี่ย ผมก็ต้อง stop loss แหละ แล้วก็มาโฟกัสอีกทีคือช่วง เก้าหมื่นสองพัน เนี่ยเนี่ยแหละ เป็นช่วงที่เป็นเหมือนที่เขาลงมา เนี่ยมีแรงมีแรงซื้อเด้งกลับสาม สามรอบ ผมเลยมองว่าถ้าหลุด เก้าหมื่นหกพัน ลงมาเนี่ย ก็วิ่งลงมาได้ถึง เก้าหมื่นสองพัน เลยนะเพื่อนๆ ฉะนั้นสำหรับคนที่อยากจะเล่นฟิวเจอร์นะ ก็ให้โฟกัสแถวนี้ไว้ เพราะว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละ จริงๆ คือตอนนี้ใน เอ็ม เอ ซี ดี Day เนี่ยมันมีแท่งเขียวโผล่มาแล้วหนึ่งแท่ง แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้คืออ่ะเพื่อนๆดูนะ โดยปกติเวลา เอ็ม เอ ซี ดี Bitcoin เขียวเนี่ย มันจะบวกสักระยะเลยแล้วกราฟก็จะพุ่ง แต่ก่อนหน้านี้ช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เด็กเนี่ย เคยเขียวหลอกมาแล้ว แล้วก็แดงยาวเลยโดนทิ้งพรวดลงมา ฉะนั้นมันก็ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าอาจจะโดนหลอกได้ ผมก็เลยยังโฟกัสอยู่ในช่วงกราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเห็นว่าจริงๆใน สี่ ชั่วโมงเนี่ย แรงขายเนี่ยหดตัวลงเยอะนะ แรงซื้อเก็บสะสมเข้ามาเยอะ มุมมองภาพภาพมองของผมเนี่ยก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นการวิ่ง sideway เก็บแรงแล้วก็ล้างสภาพคล่อง ซึ่งผมมีมุมมุมมองว่าถ้ารอบนี้ไปแล้วล้างไปล้างด้านบน เก้าหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้ แล้วไปยืนอยู่ด้านบนได้เนี่ย ก็จะกลับไป test ที่ราคาแสนหนึ่งต่อไปนะเพื่อนๆ ก็วันนี้อัปเดตไว้แค่นี้แล้วกัน ตัวอื่นก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบนัยสำคัญมากในวันเสาร์อาทิตย์ก็ฝากไว้ว่าคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงเพื่อนๆก็ต้องค่อยๆตัดสินใจในการเล่นวางแผนดีๆ มีแผนเสมอในการเล่นนะเพื่อนๆ แล้วเราจะปลอดภัย เพราะไม่งั้นการเทรดแบบไม่มีแผนเนี่ย เราอาจจะสูญเงินได้เลย ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ